สวัสดีครับทุกคน นี่ทอมเอง vivo x50 Pro 5G เครื่องนี้เป็นโทรศัพท์มือถือจาก vivo รุ่นแรกที่ทอมได้ลองใช้ในรอบเกือบ 2 ปีแล้วก่อนที่ทอมจะไปพูดถึงจุดเด่นของมือถือรุ่นนี้หลาย ๆ อย่างที่คนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้อาจจะได้ยินหรือได้เห็นมาบ้างแล้วทอมอยากจะพูดถึงจุดที่ทอมแปลกใจในทางที่ดีก่อนเลย FunTouch OS มันมาไกลมากจริง ๆ คือถึงมันจะเป็น skin ของ Android ที่ยังมีอะไรใส่มาพอสมควรแต่กับการใช้งาน ทอมรู้สึกเลยว่ามันไม่ได้มีอะไรต่างจากเวลาที่ทอมใช้ Google Pixel ขนาดนั้นละ คือมันเหมือนกับว่าการที่ผู้ผลิตมือถือ Android ไม่พยายามทำ skin ของตัวเองให้มันไปดูคล้ายกับ iOS มันกลับทำให้มือถือรุ่นนั้นกลายเป็น Android ที่ดีขึ้น น่าใช้ขึ้น ตัว User Interface ต่างๆ ก็อยู่ในที่ที่มันควรจะอยู่ ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม shortcut ที่ย้ายมาอยู่ใน Notification Tray ตัว App Drawer ที่ก็มีมาให้อย่างที่สมควรจะมี ส่วนเวลาที่เราสไวป์ไปที่หน้าซ้ายสุดเนี่ย เราก็เลือกที่จะให้มันโชว์ตัวหน้าจอของ Google App ได้อย่างที่มันควรจะเป็น คือแค่นี้เลยที่ทอมขอ มาต่อกันที่การออกแบบ vivo x50 Pro 5G มีการออกแบบที่อยู่ในระดับเดียวกับมือถือ flagship ตัวอื่นได้แบบไม่ต้องอายใคร ซึ่งด้วยราคามันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนั่นแหละ วัสดุที่ใช้ประกอบเครื่องจะเป็นกระจกขอบโค้งทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ตัวกรอบด้านข้างจะใช้เป็นอลูมิเนียม ขนาดกับน้ำหนักสำหรับทอมพอดีเป๊ะๆแบบนี้เลยที่ชอบ ไม่รู้สึกว่ามันใหญ่แล้วก็หนักเวลาถือ ปุ่มควบคุมต่างๆที่อยู่ด้านขวามือของตัวเครื่องทั้งหมดก็อยู่ในที่ที่ใช้งานได้สะดวก และให้ความรู้สึกดีเวลากด Fingerprint Sensor ใต้จอ ส่วนตัวทอมคิดว่ามันอาจจะอยู่ต่ำเกินไปนิดนึง แต่ในเรื่องความเร็วการสแกนทอมไม่ได้รู้สึกว่ามันจะช้าอะไรละ ระบบปลดล็อกด้วยหน้าก็ทำงานได้เร็วมากๆเหมือนกัน อย่างที่ทอมบอกไว้เมื่อกี้เลยว่าหน้าจอของ vivo x50 Pro 5G ครอบไว้ด้วยกระจกขอบโค้ง ที่บางคนอาจจะชอบและบางคนก็อาจจะไม่ชอบ แต่เราคงต้องยอมรับกันแล้วหรอว่ามือถือที่มีการออกแบบแบบ flagship ตอนนี้มันต้องมีหน้าจอขอบโค้ง เรื่องอาการลั่นเหมือนจะมีบ้างในบางทีแต่รวมๆก็ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่อะไรแล้ว นอกจากที่ตรงขอบโค้งด้านข้างมันจะมีความเพี้ยนของสีน้อยมากจนทอมมองไม่เห็นเลยอีกส่วนหนึ่งที่ทอมชอบก็คือ ขอบด้านบนกับด้านล่างมันมีขนาดเล็กดีด้วย ตัวหน้าจอขนาด 6.56 นิ้ว เป็นหน้าจอ AMOLED มีความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus รองรับมาตรฐาน HDR10 Plus แล้วก็มีค่า refresh rate ที่ 90 Hz กับ Touch Sampling Rate ที่ 180 Hz ความลื่นไหลเวลาเราถ่ายหน้าจอไม่ใช่ปัญหาแน่นอน สีสันกับความสว่างก็ทำได้ดี ส่วนการดูคอนเทนต์บน Netflix ตรงนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเหมือนกัน ทอม test ให้แล้วว่าดูได้ถึงความละเอียด Full HD ในเรื่องของเสียง จริง ๆ แล้วถึงทอมจะไม่ค่อยได้ใช้มือถือของ vivo เท่าไหร่แต่ เรื่องที่ทอมได้ยินคนพูดถึงกันอยู่ตลอดก็คือ โทรศัพท์มือถือของ vivo เสียงดี แล้วกับ vivo x50 Pro 5G รุ่นนี้มันก็มีชิปเสียงของ AKM รุ่น AK4377A ใส่เข้ามาเพิ่มให้ ตรงนี้ต้องพูดตรงว่าทอมค่อนข้างเสียดายนิดนึงที่ vivo ไม่ได้ใส่ลำโพงสเตอริโอเข้ามาในรุ่นนี้ด้วย แต่ถ้าต่อหูฟังเนี่ย คือต้องบอกว่าโดยส่วนตัวทอมชอบแนวเสียงของ AKM อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าทอมพูดให้ฟังอย่างเดียวมันอาจจะมี bias มากเกินไปหน่อย เอาเป็นว่าเดี๋ยวทอมจะอัดเสียงให้คนที่กำลังดูอยู่ฟังกันเองเลยดีกว่าว่า เทียบกับ iPhone 11 แล้วก็ Pixel 4 XL vivo X50 Pro 5G ขับหูฟังคู่เดียวกันได้ออกมาเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ถ้าไม่ได้ใส่หูฟังอยู่ลองหยิบมาใส่นะครับ
I know it don't show, but I'm falling. Cigarette smoke, sick from drinking. I know it don't show, but I'm falling. Cigarette smoke, sick from drinking. I know it don't show, but I'm falling. Cigarette smoke, sick from drinking. Baby, don't think I will save you, but I'll tell you the things we can do if you give in. There is nothing to be broken. In this moment, don't let me think back, give me what I need. Just wanna forget, don't need time to breathe. Two hearts pumping blood, beating up for fun. Charisma bruises, don't wanna go deep.
สเปคภายในของ vivo X50 Pro 5G เราคงไม่ต้องสรรหาคำอะไรที่สวยหรูมาพูดหรอกเพราะว่า Snapdragon 765G มันไม่ใช่ Snapdragon 865 ถ้าใครจะซื้อมือถือมาเพื่อเล่นเกมให้สุดก็นะน่าจะรู้กันอยู่ แต่ส่วนตัวทอมเอง ทอมพูดได้เลยว่ากับการใช้งานแบบทอม ทอมโอเคแล้วกับการใช้มือถือ SoC Snapdragon 765G คือการใช้งานทั่วไปมันแทบจะไม่รู้สึกถึงความแตกต่างเลย ทอมว่าความเสถียรของ ROM ยังจะมีผลกับการใช้งานมากกว่าตัว SoC ซะอีกแล้วแน่นอนมันประหยัดพลังงานกว่าเยอะ ทอมเปิดหน้าจอที่ 90 Hz ตลอดเวลาก็ยังใช้งานได้ยาวกว่า 1 วันแน่ๆ เรื่องเกม ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าทอมเล่นเกมไม่เยอะ แต่สิ่งที่ทอมทำให้ดูได้ก็คือ Test FPS Shadowgun War Games ที่ Ultra High Graphics Frame Rate อยู่ที่ประมาณ 45 FPS Asphalt 9 ที่ High Quality Settings อยู่ที่ 30 FPS pubg ที่ HDR Graphics Frame Rate Ultra จะได้อยู่ที่ประมาณ 40 FPS แต่ถ้าเราปรับลงมาที่ Smooth เราสามารถดัน Frame Rate ไปเป็น Extreme ที่จะเล่นได้อยู่ที่ประมาณ 60 FPS ระบบชาร์จไว 33 วัตต์ vivo Flash Charge 2.0 ทอมลองแล้วมันชาร์จแบตจาก 0 ถึง 46%ได้ใน 20 นาที ประมาณ 57%ใน 30 นาที แล้วก็เต็มร้อยในเวลาประมาณชั่วโมงนิดๆ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ vivo x50 Pro 5G ที่ไม่พูดไม่ได้ก็คือตามชื่อมันเลย มันพร้อมรองรับเครือข่าย 5G ในไทยทั้ง AIS แล้วก็ True ตอนนี้เรามาพูดถึงจุดขายจริงๆของมือถือรุ่นนี้กันแล้ว ใช่ครับ กล้อง vivo x50 Pro 5G มีกล้องหลังทั้งหมด 4 ตัว ตัวที่เด่นที่สุดเลยก็แน่นอนว่าต้องเป็นกล้องตัวหลักที่ใช้เซ็นเซอร์ Sony IMX 598 ความละเอียด 48 ล้านพิกเซล f 1.6 และ vivo เอาระบบกันสั่นที่ถอดแบบจาก gimbal หรือไม้กันสั่นมาใช้เป็นครั้งแรกในโทรศัพท์มือถือ โอเค ถามทอมว่ามันน่าตื่นเต้นไหม แน่นอนเวลาที่ทอมเห็นการใส่เทคโนโลยีอะไรใหม่ๆ มาในโทรศัพท์มือถือเนี่ย ทอมตื่นเต้นอยู่แล้ว แต่คำถามที่ทอมคิดว่ามันน่าจะสำคัญกว่าก็คือ รูปที่ออกมาสวยไหม แล้วทอมว่ามันก็ถ่ายออกมาได้สวยเลยนะ ทอมชอบที่ระบบการ process ภาพของ vivo อย่างน้อยก็ในรุ่นนี้มันไม่ได้ทำให้สีสันภาพออกมาฉูดฉาดเกินไป ถึงทอมจะถ่ายแบบ auto แล้วก็เปิดระบบ Scene Selection อยู่ตลอดเวลา ส่วนที่ทอมเห็นว่าระบบ Gimbal ที่ vivo ใส่มามันช่วยในการถ่ายภาพได้ดีจริงๆ ก็คือ เวลาเราถ่ายในที่แสงน้อย มันช่วยให้เราได้ภาพที่นิ่งมาก และมันก็เร่งแสงในที่มืดมากๆออกมาได้ดี โดยเฉพาะถ้าถ่ายด้วย Super Night Mode อีกเรื่องหนึ่งที่ทอมชอบของระบบกล้องหลังใน vivo x50 Pro 5G ก็คือ กล้องทั้ง 4 ตัวที่ใส่มา มันมีสเปคกับคุณภาพที่ใช้งานจริงได้ทุกตัว ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล เลนส์ Portrait Optical Zoom 2 เท่า 13 ล้านพิกเซล หรือจะเป็นเลนส์ Periscope Zoom 5 เท่า 8 ล้านพิกเซล ตัวระบบ Super Zoom เนี่ยก็มีทำได้มากที่สุดถึง 60 เท่าแต่อันนี้คงจะไม่ได้เป็นอะไรที่ทอมใช้มากเท่าไหร่ ส่วนกล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซล ยังไงตอนนี้เราไปดูรูปที่ทอมถ่ายมาเพิ่มอีกนิดละกัน จริงๆ แล้วในโหมดการถ่ายรูปมันยังมีตัวเลือกให้เราใช้อยู่อีกหลายอย่างนะ ทั้ง Pro Sports Mode ที่เอาไว้ใช้ถ่ายรูปการเคลื่อนไหวเร็วๆ อย่างเวลาเล่นกีฬา หรือจะเป็น Astro Mode ที่เอาไว้ใช้ถ่ายดาวบนท้องฟ้า ตรงนี้ทอมต้องขอโทษจริงๆ ที่ลองมาให้ดูไม่ได้เพราะฟ้าแถวบ้านทอมเนี่ย ทอมไม่เจอดาวเลย ยังไงลองติดตามเพจ SUPERTOMMO ของเราบน Facebook ไว้แล้วกันครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่ทอมจะถ่ายมาลงไว้ให้ดู
สวัสดีค่ะ ชื่ออีฟค่ะ วันนี้มา ถ่ายรูปเล่นกันเนาะ
มือถือ vivo
มาถือ vivo ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องอีฟทิ้งสำหรับเป็น
อืม
warp ติดต่อแล้วกันหรือว่าติดตาม
เมื่อกี้ตอนหันหน้ามองเนี่ยมันใกล้ไปหน่อยนะ
อ๋อ
กล้องหลักของ vivo x50 Pro 5G ถ่ายวิดีโอได้ที่ความละเอียดสูงสุด 4K 60 fps ส่วนกล้องตัวอื่นจะถ่ายได้ที่ความละเอียด Full HD 30 fps เท่าที่ทอมดูคุณภาพของวิดีโอที่ได้ออกมา ถ้าเรายืนถ่ายนิ่งๆ การถ่ายที่ 4K 60 fps ด้วยเลนส์ตัวหลักจะได้ภาพที่ออกมาดีที่สุด เพราะมันไม่มีระบบ EIS มาครอบพื้นที่ของเซ็นเซอร์ออกไป แต่ถ้าจะเดินถ่ายไปมา การถ่ายที่ 30 fps ก็ยังออกมาดูดี และทอมคิดว่ากล้องตัวหลักมันถ่ายวิดีโอในที่ที่แสงน้อยหน่อยได้ออกมาดูดีกว่าที่ทอมคิดเยอะเลย เวลาที่เราเดินถือกล้องถ่าย ตรงนี้ทอมขอบอกไว้อีกนิดนึงว่าการถือกล้องเราต้องเรียนรู้กับมันนิดนึง เพราะว่าเวลาที่เราใช้ gimbal จริงๆถ่ายมันก็มีท่าถืออยู่เหมือนกัน ถึงหลายๆคนอาจจะพูดว่าการใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายมันควรจะง่าย ซึ่งทอมเห็นด้วยนะ แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ทอมคิดก็คือ ถ้าเราจะใช้ของอะไรอย่างหนึ่งแล้วเราก็ควรจะเรียนรู้นิดนึงเพื่อใช้มันให้ได้ดีที่สุดใช่ไหม ตัวฟีเจอร์หนึ่งของการถ่ายวิดีโอที่ทอมคิดว่ามันน่าสนใจแล้วก็สนุกดีก็คือ Movie Camera ที่ตัวเฟรมของมันจะเคลื่อนไหวไปตามแบบของเราโดยอัตโนมัติ ตรงเนี้ยทอม cap screen มาให้ดูว่ามันเป็นยังไง มันน่าจะเหมาะกับคนที่เอาไว้ใช้ถ่ายวิดีโอลูกที่อาจจะวิ่งเล่นไวๆอะไรเงี้ย หรือถ้าลูกวิ่งหนีแล้วเราต้องวิ่งตามถ่าย อันนี้ก็อาจจะใช้โหมด Ultra Stable ที่จะ fix ความละเอียดไว้ที่ Full HD 60p วิ่งตามแล้วถ่ายดูละกัน vivo x50 Pro 5G เปิดราคาขายอยู่ที่ 24,999 บาทกับราคาพร้อมโปรเริ่มต้นที่ 13,000 กว่าบาท เมื่อกี้ทอมพูดไปแล้วนะว่าถ้าจะซื้อมือถือมาเล่นเกมให้สุดอย่างเดียว เอาจริงๆเลยเครื่องนี้มันคงไม่ใช่ แต่ถ้าสิ่งที่คนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้มองหาอยู่คือ มือถือที่มีการดีไซน์แบบพรีเมียม มีความลื่นไหลในการใช้งานแบบไม่ได้เป็นปัญหาใช้ 5G ได้เลย อย่างน้อยก็กับ AIS แล้วก็ True แถมมีระบบกล้องที่เป็นนวัตกรรมแล้วก็ใช้งานได้ดีด้วย ทอมก็หวังว่าวิดีโอนี้ของทอมจะช่วยให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นบ้าง ยังไงลองมาคุยกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างก็ได้ครับว่าแต่ละคนมีความคิดเห็นยังไง ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า ขอบคุณครับ